ไปชมวิวกลางคืนกัน โอ้โหทิชายังมีแรง หมาม้าหมดแรง หมาม้ามาไม่ไหวแล้ว อากาศเย็นสบายมากครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศานิดๆเลย อากาศดีมาก เอาจริงก็ตอนแรกคิดว่าอยากมาที่นี่ตอนหน้าหนาวนะ แต่จริงๆอ่ะมาตอนนี้ก็ดี เพราะว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยหมอกลงจัด มันมันถ่ายรูปไม่สวย นะฮะ อันเนี้ยคืออากาศเย็นสบายเลย ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ คิดว่า จริงๆช่วงนี้เดือนนี้เนี่ยเป็นหน้าร้อนของเขานะ ตอนกลางวันน่ะหนาวนะครับ แต่ตอนกลางคืนน่ะเย็น เพราะว่ามันอยู่บนเขา เนาะ อันนี้ร้านที่เรากินเมื่อตอนเย็นนะครับ เรามากินข้าวในร้านนี้ <laughs>
อืม
นี่ มีของเล่น มีของเล่น
อันนี้ใช่หน้าร้อนเหรอ
ฮะ ก็ร้อนอ่ะเนาะ โบสถ์ สองโบสถ์ที่
ร้อนมากเลยนะ ร้อนยังไงต้องใส่เสื้อหนาวนะฮะ
<laughs> กลางวันร้อนไหมล่ะ
ไม่ร้อน
กลางวันร้อนจะตายลูก
ไม่รู้
การแสดงแสงสีนั้นจบแล้วมั้งลูก พี่ชายเดินมาทางนี้ครับ มา ตรงนี้เขาซ่อมบางอย่างซ่อมพื้น พาทัวร์ รอบดึก ที่บานาฮิลนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บานาฮิลเวียดนาม สวยมาก ซื้อทัวร์มาถูกด้วย ทัวร์ไฟไหม้ คุ้มจริงๆ มา มาคราวนี้ ยังมีไฟโชว์ที่ปราสาทอยู่เลยลูก แต่โชว์จบไปแล้วล่ะ อืม เอาตุ๊กตาไปสิลูก อันนี้คนที่อยู่บนบนนี้คือคนที่พักโรงแรมในนี้เนาะ เพราะว่า cable car นี่เขาปิดไปตั้งแต่ห้าโมงแล้วตอนกลางวันคนจะแน่นมาก
ไม่เอาอ่ะ
เอาไปถ่ายปราสาท รอบ อืม สวยจัง มาทิชาป้าจับมือ
อย่ามาแกมาสิ
จุดตรงนี้เหรอ ตอนเดินมากับหนูอะเหรอ เมื่อกี้เรามาดูโชว์ไปแล้วตรงนี้ เขามีสองรอบ นะฮะ รอบทุ่มหนึ่ง กับทุ่มสี่ห้านะ ถ้าจำไม่ผิด สวยมาก เป็นการฉาย โปรเจคเตอร์เลเซอร์นะ ขึ้นปราสาท ไปเดินกลับโลก นิชาไป เรามาทัวร์กลางคืนกัน พี่งัว พี่งัว
ควายไม่ใช่เหรอ
แปลว่างัว
แล้วมันมีขาไหม
มีเหรอ
ปวดขาแล้วอ่ะ
อืม เดี๋ยวเขากลับแล้วลูก เดินถ่ายวีดีโอเล่นแป๊บๆ เดินเท่าที่เดินไหว มันก็ใหญ่อยู่
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ก็เนี่ยเดี๋ยวก็กลับแล้ว อ๋อ นี่ถ้าเกิดเราไม่ได้นอนพักโรงแรมบนวานาฮิลเนี่ย ถ้ากับวิวกลางคืนเราไม่เห็นนะเนี่ย นี่โชคดีมากเลย ทัวร์นี้ให้นอนข้างบน
พี่
ครับ
หนูจะตุยแล้ว
ฮะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินเข้าซอยนู้น
นั่งพักก่อนได้ไหม
ได้ วิวสวยสวยที่นี่ เมื่อยเหรอลูก ไปลูกเดินต่อ เดี๋ยวเข้าที่พักแล้วไป มา เดินต่ออีกนิดเดียว เดินมาลูกมา เดี๋ยวเราเดินอ้อม เราเข้ารูนี้เนาะ ตรงนี้มีอะไรอะลูก ทางนี้ที่ไปลานเบียร์ปะ อ่ะสวัสดีครับ
ผีเสื้อ
นึกว่าไข่ <laughs> เดินถ่ายวีโอฮะ
เสื้อเต็ม
ไหนลูก
นะ
โอ้ยเกือบเหยียบผีเสื้อแล้ว
ขยับไปหน่อยไหม
หึขนมปังลอยได้ไอ้ชา
โอ้ย เดี๋ยวมาลงดิ
เอ๊ะตรงนี้เรายังไม่เดินมาเลยเนี่ย กว้างเหมือนกันเนาะ เดินเดินงงงๆ
ว้าว
เออ มุมนี้เราไม่ได้เดินมา อ่ะ เดินเข้าไปข้างในกัน A little bit. Are you cold? Hi, Tisha.
ฮะ
Are you cold? Do you cold?
I don't know.
Are you cold?
เออ ไม่รู้อ่ะ ขี้เกียจอยู่แล้ว แต่ถ้าตามมาก็เต็มเตียงพอดีสี่เตียง
หืม
จะตามมาด้วย
มุมไหนวะ อ๋อ ตรงนี้คือข้างโบสถ์ใช่ปะ อ๋อ มาทะลุข้างโบสถ์ได้ แพทเทิร์นการเดินก็ไม่ได้ยากนี่ อ่ะ นั่นเดี๋ยวเราไม่เดินลงไปแล้วลูกเราเดินขึ้น ตรงนี้โบสถ์
โอเค
อ่ะไปเดินขึ้นมา
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กับ
<laughs> ชีวิตสู้กลับด้วยโอ้ยตรงนี้สวย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายรูปกันไหม
<laughs> ต้องมีพรุ่งนี้อีกเหรอ
เออ
เออ พรุ่งนี้มาเล่นเครื่องเล่นได้ไหม
ถ้าทันนะ อาจจะเล่นได้บางอย่าง
ในห้างอะยังไม่ได้เล่นเลย
อืม
แต่น้อยก็ได้เล่นไอ้ roller coaster
เขานัดรวมตัวสิบโมง
สิบโมงตอนนี้
หึ
อืม
ตรงนี้เรายังไม่ได้เดินขึ้นมาเลยอะเนี่ย ฮะ <laughs> พิชาตุเย่อะลูก
สะอึกเลยเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
เป็นไร ตรงนี้ก็สวย นี่มุมไหนเนี่ย
กลับไปที่หาป๊าต้องลงมาเต้นด้วย
เหยียบได้ไหม
เดี๋ยวทีเดียวก็หลัง จะกระโดดแล้ว
หืม
จะกระโดดใช่ไหม
กระรอกไหน
นั่นน่ะ
มีอีกเหรอ มืดจัง กระรอกยักษ์
เมื่อเข้าแล้วเป็นนิดหน่อย
โอเค ตรงนี้เป็นโรงแรม เอาไปงั้นเดินกลับที่พักแล้ว
อะไรไม่รู้มีลูกกลมๆ เออ เสื้ออึกอะ
ทำไมอ่ะ
รู้จะรู้ไหม
ตรงนี้ลัดเข้าที่พักได้ป่าวะ
เออ
ลองดูไหม ลงไปตรงนี้อาจจะลัดเข้าที่พัก
เข้าเลยเหรอ
เออ ก็บอกแล้วออกมาถ่ายแป๊บเดียวเพราะมันเย็นแล้ว กลับไปนอนตีพุงดีกว่า
จริงจริง ต้องตีพุงด้วยเหรอ
เออ
ไม่ตีได้ไหม
ฮะ ตีหนูเหรอ
ก็ไงตรงที่เราเข้ามาตอนแรก
ตรงไหนทางเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็
ป้าจำไม่ได้อุ้ยระวัง ระวังลูกระวัง เฮ้ย อ๋อนี่มันชั้นนี้
ผมบังหน้า
ตรงนี้ตึกห้าใช่ไหม เรานอนอาคารหก หกหนึ่งศูนย์ห้าเบอร์ห้อง อ่ะกลับมาที่เดิมแล้ว จำได้ยังลูก ที่ชาจะเล่นฟิตเนสปะเนี่ย
ไม่มีเลย
ลองดูประตูอื่นดิอาจจะเปิดได้โดยไม่ต้องใช้คีย์การ์ด คีย์การ์ดอยู่ในห้องอ่ะไม่ได้หยิบมา ฮะ ไปเข้าไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นสกุล
ก็มีคนเล่นอยู่นี่
ก็เขาไม่บาดเด้อ
ก็บัตรเราอยู่ในห้องอ่ะอยากเล่นจริงก็ไปเอาบัตรมา หัวทิ่มเลย ฮะเมื่อกี้เรา <laughs> ป้างงทาง ต้องลงไปชั้นหนึ่งป่ะลูกหรือชั้นนี้ ชั้นนี้ใช่ไหม ชั้นนี้ใช่ไหม น่าใช่ ปังงงทางละ อ่าฮะ อ๋อไอ้อย่าอย่าป้าถ่ายวิวอยู่ <laughs> เดี๋ยววิ่งลูกเดี๋ยวล้มเฮ้ย ใช่เหรอโลกนี่เราเข้าประตูนี้ไม่ใช่เหรอประตูนี้มันห้องเรา นี่เข้าประตูนี้ อึ๊บอ้าวเข้ามา หมอม้าหลับยังเราออกไปถ่ายแค่สิบสองนาทีเอง เราออกไปถ่ายแค่สิบสองนาทีเอง
สิบสอง สิบสองหรือสอง
หกหนึ่งศูนย์ห้าเคาะประตู
สิบสองร้อย
โอ้ยมีน้ำมีน้ำอุ่นให้อาบป่าวะ เย็น บอก room service
สวยแล้ว
หมาหลับเหรอ หลับป่ะ ไป หมดสภาพไปแล้วหนึ่งคน ห้องนี้นอนได้แปดคนเลยจ้า